สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ ตามสไตล์โซดานะคะทำทานเองที่บ้านนะคะ ทำทานกับครอบครัวนะคะทำแบบง่ายๆตามสไตล์ของเรานะคะ ซึ่งวัตถุดิบทั้งหมดก็จะมีวัตถุดิบก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะถั่วนะคะ ที่เราจะใส่ในน้ำซอสของเรานะคะ มาดูส่วนผสมในส่วนที่เป็นน้ำซอสก่อนนะคะ ก็จะมีถั่วที่เราจะไว้ราดนะคะ หรือว่าไว้โรยเส้นก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ วันนี้เราใช้อยู่หกช้อนนะคะ ชูรสใส่ได้ตามชอบนะคะ ไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้เราใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มซอสแม็กกี้ค่ะ เราใส่เป็นซอสแม็กกี้นะคะ ซอสแม็กกี้เราใช้อยู่สองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนะคะ เป็นสูตรเข้มข้นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พริกป่น พริกป่นก็ใส่ได้ตามชอบนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ เดี๋ยวไปปรุงตามชอบของเราเลยนะคะ น้ำเปล่าอยู่สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ไม่พอเราค่อยเพิ่มนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ที่เราจะใส่นะคะ ก่อนอื่นเราก็มาปรุงน้ำซอสกันเลยนะคะ ระหว่างนี้เราก็มาใส่ซอส อันนี้เราใช้มีหก หกช้อนโต๊ะนะคะ เราจะไปค่อยไปเพิ่มทีหลังนะคะ เราค่อยดูสีเขาลองใส่ไปหกช้อนโต๊ะก่อน
ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นนะคะ
ซอสแม็กกี้นะคะ ซีอิ๊วขาว เพิ่มชูรสนะคะ เพิ่มความอร่อย น้ำตาลเราจะใช้อยู่หนึ่งช้อน สอง สาม สี่ช้อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเพิ่มนะคะ ไม่พอเราค่อยเพิ่ม ใช้ช้อนเดิมคนก่อน
น้ำมะขามเปียกที่เราเคี่ยวเองนะคะ เราใช้อยู่ห้าช้อนนะคะ
น้ำเปล่านี้สองร้อยมิลลิลิตรล้างซีอิ๊วดำหวานเราด้วย อืม เราก็จะนำซอสของเรานะคะ ไปเคี่ยวนะคะ ซีอิ๊วดำหวานเราขอเพิ่มอีกสักสองช้อนนะคะ เป็นแปดช้อนนะ อ่า ระหว่างนี้เราก็จะนำน้ำซอสปรุงรสที่เรานะคะ ไปเคี่ยวให้สุกก่อนนะคะ ใส่ถั่วไปนิดนึงนะคะ สักสองช้อนนะคะ เคี่ยวไป แต่พริกเราจะใส่ทีหลังนะคะ เผื่อเด็กๆเขาทานเขาทานไม่ได้นะคะ เราจะใส่พริกไปทีหลัง เรานำเข้ามาเคี่ยวก่อนนะคะ นำเข้ามาเคี่ยวให้เดือด เขาจะได้เก็บไว้ได้นานนะคะ เราก็จะมาเคี่ยวน้ำซอสของเราก่อน ขอน้ำปลาสองช้อนนะคะ
เพิ่มน้ำตาลอีก สาม ช้อนนะคะ สรุปรวมน้ำตาลทั้งหมด เจ็ด ช้อนนะคะ
เติมชูรสอีกครึ่งช้อนนะคะ รอให้เขาเดือดผุดๆก่อน ความเปรี้ยวเราได้จากเปรี้ยวมะขามเปียกแล้วนะคะ เราไม่ใส่น้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่มีน้ำมะขามเปียกเราก็ใส่น้ำส้มสายชูไปนะคะ
เมื่อเราเคี่ยวซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งเราเสร็จแล้วนะคะ เราจากนั้นเราก็มาเตรียมเจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอม เพื่อที่เราจะไว้คลุกกับเส้นก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเราจะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวเราก็จะได้มีความหอมด้วยนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ในการเจียวกระเทียมของเรานะคะ กระเทียมเราจะได้หอมดีนะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงในการเจียวกระเทียมนะคะ กระเทียมเราจะไหม้ก่อนหอมนะคะ จะไม่อร่อยด้วย จะขมด้วยนะคะ เวลาเราไปใส่กับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ เราจะเจียวให้เข้าเหลืองประมาณนี้นะคะ เหลืองอ่อนกำลังดีนะคะ เมื่อเราเจียวกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำน้ำใส่หม้อตั้งไฟให้เดือดเลยนะคะ ไว้สำหรับลวกลูกชิ้นและก็หมูผักเส้นก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ
ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวประมาณนี้นะคะ หนึ่งกำมือเรานะคะ ประมาณนี้
ลวกแค่เส้นนิ่มก็พอนะคะ
ตัก
ไม่ต้องลวกนานนะ เมื่อเราตักเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่ถ้วยแล้วนะคะ ให้เรารีบตักน้ำกระเทียมเจียวนะคะ คลุกๆกับเส้นเลยนะคะ เส้นเราจะได้ไม่เกาะกันนะคะ ใส่กากหมูที่เจียวใหม่ๆนะคะ จะได้หอมนะ ใส่หมูใส่ลูกชิ้นนะคะ
ชิ้นด้วย
แล้วก็ใส่ผักที่เราลวกไว้นะคะ
ผักเยอะอืมนิดนึงขึ้นช่ายนิดนึงนะคะ
ราดด้วยน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวที่เราทำไว้นะคะ
พริกป่นเราใส่ตามชอบเลยนะคะ ถั่ว หนึ่งช้อน นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรา
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ